ก็สวัสดีด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบ Brookhaven นะครับ นะ หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอยาวมานานแล้วผมก็จะตัดเอาเลยกันแล้วกันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะนาน โอเคก็ต่อคลิปจากเมื่อกี้เลยนะครับ ผมก็เข้าเกมได้เลยนะ กรุณารอแบบแต่ว่าผมจะแต่งตัวเป็นแบบว่าแบบเติมนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบ skin แบบนี้ของตัวเองสักเท่าไหร่ มันดูแบบว่าโง่ๆไงไม่รู้แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับไปเลย Brookhaven Story ถึงจะเป็นคลิปแรกที่ลง Brookhaven ก็สิ โอเคไปกันเถอะ เอาล่ะอย่างแรกที่จะไปก็คือไปไหนดี นี่กันแล้วกันนะ โอเคไปกันเลยนะครับ เข้าไปมาที่สถานีรถไฟแล้วทำไม skin ผมมันไม่โหลดแล้วเนี่ย โอเคโหลดแล้วครับ ไปด้านในรถไฟกันเลย เฮ้ยรถไฟทำไมนายเข้าไม่ให้เราเข้าอ่ะ เข้าหน่อยดีรถไฟ โอเคในที่สุดเราเข้ามาได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนั่งรถไฟก่อนกันเลย แล้วก็ไปที่เมืองที่ผมใช้เป็นอยู่ไปอยู่ประจำนะครับ โอเคโอ้ถึงแล้วถึงแล้วไปไปไป Let's go let's go เดี๋ยวเออเฮีย let's go let's go ถึงแล้วนะครับ จังหวะนี้ไปครับโอ้บ้านหลังประจำผมมีคนมาสร้างแล้วเว้ยเป็นไปไม่ได้นะไม่เคยเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาก่อนเลยตั้งแต่ที่ผมเล่น Brookhaven มา โอเคผมก็จะเอาเป็นบ้านหลัง นี่กันแล้วกันนะครับโอเคมาแล้วมาแล้วโอเคจัดไปวัยรุ่นมาแล้วมาแล้วโอเคเดี๋ยวล็อกบ้านก่อนเลยทีวีอย่างนั้นเลยดูสักแป๊บถ้าเป็นภาพที่ไม่ชอบนี่ไม่ดูนะไม่ชอบไม่ชอบ โอเคคลิปแต่ไม่ใช่คลิปสิทีวีแพนด้าไม่ชอบอันนี้คลิปหนึ่งนะที่ผมชอบมากๆเลยซึ่งผมก็ชอบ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 ไม่ใช่คลิปสิทีวีไม่ใช่เหรอเอาเรียกง่ายๆคลิปที่อยู่ในทีวีกันแล้วกันนะครับถ้าผมเผลอเรียกคำว่าคลิปในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นทีวีในเกมนี้กันแล้วกันไม่ใช่อันนี้มันเป็นหมาจิ้งจอกสีขาว เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่าก่อนไปปิดทีวี Brookhaven roleplay ครับไปหรือว่าวันนี้เราจะมาปล้นบ้านกัน วันนี้เราปล้นธนาคารกันดีกว่า โอเคล็อกบ้านไปกันอุ้ยประเด็นคือแบบ roleplay จัดๆไงปล้นตอนกลางคืนโคกตึงเอ๊ะฮ่าไปไปไปปล้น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  เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวแบตผมก็จะหมดอีก แล้วประเด็นคือผมมาลงอะไรตอนที่แบตผมใกล้จะหมดวันเนี้ย แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ไป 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 ปล้นธนาคาร ปล้นธนาคาร ช้ามากเลย ทางลัดเอาเลยก็แล้วกัน ไป ไปเลยครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ Let's go ไปเลยครับ จังหวะนี้ ไป ไป จะไปปล้น วันนี้มาปล้นนะ มาปล้น อยากรวยแต่ไม่รวยก็ต้องปล้น <laughs> ฮ่าฮ่า โคตรตึง เออ ถูกทางแล้ว ถูกทาง ไป เดี๋ยวผมเตรียม C4 แป๊บหนึ่งนะครับ ประตูเปิด โอเค ไป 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 เดี๋ยวเตรียม C4 ก่อนนะครับ C4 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 อยู่ไหนครับเนี่ย C4 ระเบิด โอเค เจอแล้วครับ ไป พร้อมปล้น ไป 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 ทางนี้ ทางนี้ครับ ทางนี้ เออ นี่ วางระเบิด เอ้า ระเบิดไม่ได้อีกครับ โอ้ย ตาย เออ ระเบิดไม่โดน เว้ย แล้วไง ต้องรอสักพักหนึ่งสินะ โอเค เอาเลยแล้วกัน ตูม เรียบร้อยครับ คลิปนี้จบก่อนนะครับ โอเค บายบายครับ บายบาย บายบาย แค่นี้แหละครับ แบตผมจะหมดแล้ว บายบาย ติดตามช่องผมด้วย บายบาย โอ้ย